กระรอกกระแต กินอาหารผลไม้ ใส่ถ้วยไว้ ลงมาเลยลูก ลงมาเลย กระรอกกระแต เออ มีหลายตัวทีเดียว ตามธรรมชาติ เม็ก พลอย พลอยดูกระรอกกระแต นี่ก็จินดา เพชร กินหญ้าไผ่ ไพริน นกบินไปบินมา กระรอกกระแต โอ้โห หลายตัวเลย หลายตัวเลย พลอยนั่งดูพลอย เพชรก็มาดูด้วย